สวัสดีครับ อยู่กับช่องตูน InnoSenTz เอ้ย ไม่ใช่ดิ ทู ที InnoSenTz ตูน InnoSenTz นั้นชื่อเฟซ โอเคคลิปนี้อาจจะมีเสียงแทรกหรือเพราะว่าฝนมันตกนะฮะ ภูเก็ตตอนนี้ฝนตกทุกวันเลย โอ้ โอเค วันนี้นำเสนอ Serpico SST นะฮะ นี่รถคันนี้ ก็จะเป็น Serpico นี่แหละ อืม แต่ว่าอกล่างอ่ะ ก็จะมีการแต่งแบบ อาร์ วัน นะฮะ แค่ที่อกล่างนะ นี่จะเป็นช่องสามเหลี่ยมตรงนี้ กับช่องสามเหลี่ยมตรงนี้ ถ้าเป็น อาร์ วัน มันจะทำตรงนี้ด้วย นี่จะปาดเพิ่มเข้าไปอีก โอ้ คันนี้ก็ได้ล้อหน้าของ เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนล้อหลังจะเป็น ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ตัวแรกนะฮะ มันก็จะเป็นล้อหกก้านเหมือนกัน ข้างหลังนี้หน้ากว้าง สองห้าศูนย์ ข้างหน้า สองหนึ่งห้า น่ารู้สึก ยางหน้า แปดสิบ เก้าสิบ ยางหลัง หนึ่งร้อยทับเก้าสิบ นะฮะ มันจะดูเต็มๆประมาณนี้เอ้ย เย้ พวกจานเบรกหน้าหลังก็ขนาดเท่ากับ Serpico ธรรมดาเลย เรื่องการใช้งานแทบไม่แตกต่างกัน นะฮะ เพราะตัวธรรมดาของ Serpico เอส อี จะเป็นล้อสามก้าน หน้า สิบเจ็ด หลัง สิบเจ็ด ถ้าเป็นตัวอื่นก็จะเป็นหน้า สิบเจ็ด หลัง สิบแปด นะฮะ โอ้ย พามาชมอะไรอีก เริ่มจากด้านบน อ่า ตัวนี้ก็ได้โช้คของ แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปนะฮะ แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็จะเป็นหัวแบบนี้ละ เป็นหัวน็อตที่ใช้ขันธรรมดา ไม่เหมือนตัว Serpico หรือ เค อาร์ นะฮะ ที่เราต้องกดแล้วก็เอากิ๊บล็อกออก ซึ่งมัน มันน่าหงุดหงิดมากเวลา service นี่ เดินไม้ วิ่งมาแค่ สี่สิบ กิโลเองนะฮะ สี่สิบ กิโลนะฮะ แน่นอนว่ามันตีกลับมารอบนึงแล้ว เย้ อืม มือคลัตช์นิ่มๆ อ่า ก็ปั๊มเบรก โอเค มีงานสี เป็นสี ทู เค ทั้งตัว fairing และก็ตัวโครง โอเค มาสตาร์ทกัน มาสตาร์ทกัน ตัวนี้ <laughs> นี่พอประกอบติดเครื่องเพิ่งเห็นว่า เรือนไมล์มันค่อนข้างจะดีดดิ้นนิดหน่อย นะ อืม อ่า ว้าว โอ้ย รอบดี คันนี้ได้เสื้อสูบ รหัส หนึ่งเจ็ดสองสี่ ของ เค อาร์ เอส อี เก้าเจ็ด นะฮะ พอดีมีเก็บไว้ที่ร้านก็ ใส่ให้ลูกค้าไป คาบูก็จะเป็นคาบูเอ็นโป จริงๆที่ร้านก็มีนะฮะ พวก จี สามสาม จี สามสาม สี่ จี หนึ่งหนึ่งสอง มีแต่ ไม่สวยอะ่ะ <laughs> มันจูนยากกว่าคาบูเอ็นโป ส่วนตัวนี้ถนัดคาบูเอ็นโปมากกว่า โอ้เย่ ตัวท่อก็จะเป็นท่อ พี ดี เค นะฮะ แต่ได้ปลายท่อเป็นปลายท่อสูตรไป เพราะว่าปลายท่อที่ร้านหมดเกลี้ยง ตอนนี้ถ้าจะให้ปั้น เอส อี ก็คือไม่มีของอะ แต่แต่มีล้ออยู่ มีแค่ล้ออย่างเดียว ท้ายนะฮะ ท้ายก็เป็นงานหล่อชิ้นเดียว เป็น fairing แท้นะฮะ หล่อเรซิน นี่ สังเกตว่าจริงๆมันจะแยกชิ้น แต่นี่ก็จะเป็นชิ้นเดียวกันไปเลย ฝนตกนะฮะ นี่ ฝนหยุดแล้ว โอเค ช่วงนี้ผมอาจไม่ได้เข้าร้านนะฮะ เพราะว่ามีงานนอก เอ ทางขวาก็ประมาณนี้ ขอโทษที่ไม่เปิดแฟลชนะครับ อ่า ได้เกียร์โยง ดี เค ที ไป yes ช่วงนี้อยู่ในช่วงเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะฮะ ถ้าใครติดตาม <laughs> ไทม์ไลน์ของช่องผม ผมจะบ่นเรื่องโทรศัพท์ Xiaomi Mi สิบเอ็ด ของผมมากเลย ไอ้ที่ใช้ถ่ายนี้ก็เป็นโทรศัพท์ของลูกพี่ผมนะฮะ ไม่ใช่ของผม ก็คือ Xiaomi ขอบอกว่าไม่ซ่อมแล้ว ซ่อมไม่ได้ ไม่มีอะไร เรียกคืนเงินนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็รอเรื่องคืนเงินอยู่ แล้วไอ้โทรศัพท์ที่ผมยืมเพื่อนมาใช้เนี่ย แม่งเปียกฝน ช็อต <laughs> ข้อสามกำซัด เย้ นะ ได้หม้อน้ำมิเนียมด้วย โอ้เย่คันนี้ก็ detail ลึกๆ ก็มีประมาณนี้นะครับ โอเค ในเรื่องของราคา หกหมื่นสองพัน บาท ตอนนี้ Serpico หน้าร้านไม่มีขายแล้ว ต้องเป็นออเดอร์อย่างเดียว ลูกพี่ผมบอกว่าถ้าออเดอร์ มัดจำสองหมื่น พร้อมพร้อมขึ้นคันให้เลย เย่ ตอนนี้ถ้าเป็น Serpico หน้าร้านก็จะมีแต่คันนี้ฮะ เก่าเก็บ อะไรเนี่ย ฝุ่นเนาะ <laughs> ว้าว โอเค วันนี้ลานไปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ